ระวังถึงผลกระทบตรงนี้ด้วยนะคะอีกเรื่องหนึ่งที่ได้รับผลกระทบแล้วก็เห็นออกมาเป็นรูปธรรมแล้วนะคะก็คืออุตสาหกรรมเหล็กของบ้านเราค่ะซึ่งล่าสุดเองเนี่ยนะคะบริษัทจดทะเบียนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้มีถึง
ค่ะ
25 บริษัทด้วยกันค่ะแต่ว่าที่ผ่านมาได้รับผลกระทบค่อนข้างมากนะคะก็เลยทำให้ 25 บริษัทตรงนี้ถ้าเกิดดูยอดเฉลี่ยแล้วเนี่ยปรากฏผลดำเนินงานที่มีการประกาศออกมาขาดทุนไปถึง 4,000 ล้านบาท
ค่ะ
นะคะเรื่องราวตรงนี้เองเนี่ยถามว่าเกิดจากสาเหตุอะไรเพราะว่าเกิดจากความลำบากในการเดินหน้าธุรกิจนะคะไหนเศรษฐกิจโลกจะชะลอตัวลง
อืม
กำลังซื้อจะน้อยลงแล้วก็เจอเรื่องของการแข่งขันด้วยถามว่าการแข่งขันมาจากไหนนะคะจริงๆถ้าเกิดเราดูสถิติแล้วเนี่ยโดยปกติแล้วต่อเดือนนะคะทางจีนเองก็
ค่ะ
มีการที่จะผลิตเหล็กแล้วก็มาป้อนของเรามากขึ้น
อืม
ทางบ้านเราผู้ประกอบการนะคะก็มีการนำเข้าเหล็กเนี่ยมากขึ้นคือจากเดิม
ค่ะ
1-2 ล้านตันต่อเดือนตอนนี้เพิ่มเป็น 10 ล้านตันต่อเดือน
ค่ะ
เยอะมากขนาดนี้นะคะก็เลยทำให้มีคำที่ต้องเริ่มเรียกกันว่าเจอเรื่องราวของการทุ่มตลาดนะคะ
ค่ะ
เรื่องราวดังกล่าวตรงนี้ค่ะในลักษณะที่เรามีการนำเข้าเหล็กจากจีนมาค่อนข้างมากเนี่ยนะคะก็คือในลักษณะการทุ่มตลาดก็เลยทำให้เกิดการฟ้องบังคับใช้มาตรการเก็บภาษีต่อต้านการทุ่มตลาดนะคะหรือว่า anti dumping แล้วก็มาตรการป้องกันหรือว่า safeguard แต่ก็ช่วยคุ้มครองผู้ผลิตเหล็กในประเทศไม่ได้มากเพราะว่าผู้นำเข้าพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการเก็บภาษี AD แล้วก็หันไปนำเข้าผลิตภัณฑ์เหล็กที่พิกัดใกล้เคียงกันนะคะเช่นเหล็กเจือโบรอนหรือว่าธาตุอื่นๆนะคะถ้าเรามาดูเรื่องปริมาณการนำเข้าเหล็กนะคะอย่างที่เรียนให้คุณผู้ชมทราบว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางไทยนะคะก็มีการนำเข้าเหล็กค่อนข้างมีนัยยะสำคัญนะคะแล้วก็ขณะที่ผู้ผลิตเหล็กในประเทศเองก็ไม่สามารถแข่งขันด้านต้นทุนกับผู้ผลิตเหล็กนอกประเทศได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงงานเหล็กในจีนนะคะแล้วก็ที่สำคัญการใช้มาตรการป้องกันอุตสาหกรรมเหล็กขั้นกลางแต่ว่าส่งผลกระทบไปถึงอุตสาหกรรมเหล็กขั้นปลายเพราะว่าใช้วัตถุดิบราคาถูกจากต่างประเทศค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะถามว่าทำไมเราถึงได้รับผลกระทบ ก็เป็นเพราะว่าผู้ผลิตเหล็กไทยนั้นไม่สามารถแข่งขันกับตลาดจีนได้นะคะเพราะว่าราคาก็ถูกกว่าเราแล้วก็มีการบริหารการผลิตที่ไม่มีประสิทธิภาพของผู้ผลิตเหล็กขั้นกลางที่มีผลการดำเนินงานขาดทุนอย่างต่อเนื่องก็เลยทำให้ธนาคารเจ้าหนี้เนี่ยเข้ามาดูแลการบริหารงานอย่างใกล้ชิดแล้วก็เข้มงวดการปล่อยกู้เงินทุนหมุนเวียนในการผลิตให้มากขึ้นด้วยนะมีการเข้มงวดมากขึ้นก็ทำให้โรงงานผลิตเหล็กนั้นต้องลดกำลังการผลิตเหลือเพียงแค่ 20-30% หรือว่าผลิตเมื่อลูกค้าวางเงินไว้ล่วงหน้าแล้วก็ปัจจัยที่3นั้นก็คือ โครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ของภาครัฐนั้นก็ยังไม่ได้เริ่มดำเนินการเพราะฉะนั้นเรื่องของความต้องการการใช้เหล็กเนี่ยนะคะก็ถือว่าดีมานด์ค่อนข้างที่จะน้อย ในส่วนของคุณวิน วิริยะประไพกิจนะคะซึ่งเป็นประธานกรรมการสถาบันเหล็กและ เหล็กกล้าแห่งประเทศไทยเนี่ยคุณวินบอกว่าการทุ่มตลาดเหล็กราคาถูกจากต่างประเทศไม่ใช่สาเหตุหลักที่ทำให้อุตสาหกรรมเหล็กของไทยเกิดวิกฤตในขณะนี้นะคะแต่คุณวินบอกว่าสาเหตุเนี่ยมาจากการขาดนโยบายที่ชัดเจนของการพัฒนาอุตสาหกรรมเหล็กของประเทศตั้งแต่ต้นน้ำนะคะแล้วก็การสร้างความมั่นคงของอุตสาหกรรมทำให้ความสามารถการแข่งขันลดลงและภาคเอกชนก็ขาดการชี้นำจากภาครัฐนะคะถ้ามามองในระยะยาวคุณวินมองว่ารัฐบาลควรตั้งคณะกรรมการขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อขับเคลื่อนโครงสร้างอุตสาหกรรมเหล็กให้เกิดการพัฒนาทั้งต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะคะโดยมีหน่วยงานเจ้าภาพขับเคลื่อนอย่างบูรณาการแล้วก็มีส่วนร่วมพัฒนาอุตสาหกรรมให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากที่สุดนะเราไปฟังมุมมองของคุณวิน วิริยประไพกิจกันเลยค่ะ
ถ้ามองในระดับ 8 สมาคมนะครับที่มีการรวมตัวกันเข้ามาหารือกับภาครัฐเนี่ย ก็จะมีอยู่ประมาณ 120 กว่าบริษัท
อืม
นะครับมีการจ้างงานอยู่ประมาณ 28,000 กว่าคน นะครับมีมูลค่าทรัพย์สินที่ลงทุนไปประมาณ 400,000 กว่าล้านบาท
ค่ะ
นะครับ จากตัวเลขเหล่านี้ถ้าเราลองนึกว่าการผลิตลดลงมาจาก 100% ลงมาเหลือแค่ 20-30% นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งที่ลงทุนไป นะซึ่งสิ่งที่ลงทุนไปเนี่ยมีทั้งกู้เงินจากสถาบันการเงินนะครับมีทั้งไประดมทุนมาจากตลาดหลักทรัพย์ นะครับผลตอบแทนที่เราได้จากการลงทุนอันนี้ก็หายไป นะครับพนักงานหรือว่าคนงานที่มีอยู่ทั้งหมด 28,000 คน โอกาสที่จะได้ทำงานได้ผลิตสินค้าที่ ป้อนเข้าไปในตลาดนะครับก็หายไป อันนี้คือความเสียหายที่เกิดขึ้น คือถ้ามองย้อนกลับไปถามว่าจุดอ่อนของอุตสาหกรรมเหล็กจริงๆแล้วคืออะไรนะครับ ต้องเรียนว่ามันมาจากการขาดนโยบายรัฐที่ชัดเจนในการพัฒนาอุตสาหกรรมตั้งแต่ต้นนะครับถ้าเราเปรียบเทียบกับ อย่างอุตสาหกรรมปิโตรเคมีหรืออุตสาหกรรมพลังงาน นโยบายรัฐค่อนข้างชัดเจนว่าเราจะต้องมีความมั่นคง
อืม
นะครับเราจะต้องมีบริษัท รัฐวิสาหกิจที่เข้ามาลงทุนใน การผลิตตัวสำคัญสำคัญ นะครับเพื่อที่จะรักษาความมั่นคงตัวนี้
อืม
ก็จะเห็นว่าอย่างอุตสาหกรรมพลังงานการผลิตไฟฟ้านะครับหรือปิโตรเคมีก็จะมาจาก
ค่ะ
รัฐวิสาหกิจซะส่วนใหญ่นะครับแล้วมีแผนระยะสั้นกลางยาวอย่างชัดเจน
อืม
อุตสาหกรรมเหล็กเราขาดนโยบายหรือว่าขาดยุทธศาสตร์ตัวนี้มานานหลายสิบปี
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการพัฒนาของอุตสาหกรรมเหล็กเนี่ยก็เลยมาโดยที่ไม่มีทิศทาง นะครับเอกชนเองก็ขาด การชี้นำจากภาครัฐ หน่วยงานรัฐต่างๆก็ขาด แนวทางว่าจริงๆแล้วควรจะสนับสนุนหรือไม่อย่างไร
ค่ะถ้าเรามาดูกันนะคะผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศในกลุ่มอุตสาหกรรมเหล็กอย่างที่เมื่อกี้ได้เกริ่นให้คุณผู้ชมทราบเนี่ยปรากฏช่วงไตรมาสแรก 25 บริษัทนะคะมีผลขาดทุนรวมกันแล้ว 4,142 ล้านบาทค่ะแล้วก็ ถ้าเรามาดูเนี่ยนะคะจะเห็นได้ว่าบริษัทที่มีผลการขาดทุนมากที่สุด 5 อันดับแรกนะคะสหวิริยาสตีลอินดัสทรีหรือว่า SSI ปรากฏว่าขาดทุนสุทธิ 3,025 ล้านบาท G Steel นะคะขาดทุน 450 ล้านบาท แล้วก็ GJ Steel ขาดทุน 368 ล้านบาท Tata Steel นะคะ ขาดทุน 357 ล้านบาท แล้วก็เพิ่มสิน Steel Work นะคะขาดทุน 136 ล้านบาทนะคะก็ถือว่าตรงนี้เองขาดทุนทั่วหน้าจริงๆ
ค่ะ ขาดทุน ทั่วหน้ากัน
แต่ว่า 4,000 กว่าล้านเนี่ยไม่ใช่จำนวนที่น้อยเลยเยอะมากนะคะ
ค่ะ ใช่ใช่25 บริษัทนะคะที่อยู่ในอุตสาหกรรมเหล็กตอนนี้ก็สะท้อนออกมาอย่างชัดเจนนะคะว่าผู้ประกอบการเหล็กเนี่ยกำลังเดือดร้อนอย่างหนักจากปัญหาเหล็กจากประเทศจีนนั่นเองนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวไปพักกันสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Look Business นะคะจะไปดูสินค้าแบรนด์เนมมือสองของญี่ปุ่นนะคะร้านไดโกกุยะนะคะหน้าตาจะเป็นยังไงเผื่อว่าใครหลายคนเคยใช้บริการนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ